ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเนาะ เอาสิ มาเบิ่งสถานที่เลี้ยงไก่ต๊อกครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงจังไดนะครับ การเลี้ยงการ ฟักนะครับขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนะครับมันเป็นจังไดเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปหาบ่าวแม็กนะครับ ผู้เป็นเลี้ยงผู้เป็นอยู่นี่ประจำนะครับ พาไปให้เป็นพายางเลาะเบิ่งนะครับ สถานที่เป็นจังไดนะครับ นี่นะครับขอกับบ่าวแม็กนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพายางเลาะเบิ่งมองไอ้อันนี้นะครับ ผมมองเลี้ยงไก่ครับ
ได้ครับได้เชิญครับเชิญครับ
ครับครับเดี๋ยวพายางเลยไหม
พื้นที่ก็ที่จะฟ้าที่ทำเห็นนี่แหละครับ
อืม
ก็ ถางออกแล้วมันก็ขึ้นมาก็ธรรมดาครับ
อ๋อ
ท่านเลย ตัดออกอยู่ที่นี่ก็ตอง
ครับ ใช้เวลามันไข่มันสิไข่อยู่จังไดครับภาพที่เบิ่งเนี่ย
ก็ปกติมันก็ไข่นี่ครับแต่ว่าตอนนี้มันย้ายหม้องไข่ใหม่มันย้ายไปใส่หมดแล้วแต่มาเบิ่งหม้องเก่าก่อนก็ได้ครับ
โอ้ ตอนนี้ยังไข่หลายบ่
ช่วงนี้ก็ไข่อยู่แต่ว่า ก็บ่หลายคือเก่าครับเพราะว่าก็สิเป็นไข่กะพริบกะปอยนะครับ
อืม โอ้
ช่วงเก่าเขาก็คือหม้องนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าเนื่องด้วย มันมีไก่บ้านมาบ่นนะครับมันมีไก่บ้าน
อืม
มาเคลียร์มาหยังบ้านมันก็คือพูดง่ายไก่ต๊อกนี่ มันบ่มักแนวรบกวนนะครับ
อืม อ่าครับ
บ้านพอดีลูกไก่บ้านมารบกวนก็เลยย้ายหม้องพู้นไปมันไปไข่เดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง
โอ้
ก็มีหน่อไม้หน่อหยังขึ้นแหน่นะครับ
เออ
พื้นที่ก็ ถ้าแม่นเอาจริงๆก็ เกือบไร่พุ่นนะครับเพราะมันล้อมตาข่ายเบิด
อืม ครับ
พื้นที่ก็ถ้าแม่นอันนี้ก็ที่นาที่ขยายออกไปฟังอยู่นะครับ มันก็มีพื้น
ปล่อยไว้ให้มันแล่นทั่วเลยเนาะ
แม่นครับแม่นเพราะว่าไก่ต๊อกนี่มันก็เป็นสัตว์ป่าก็ ให้มันอยู่นำป่าอย่างเดียว
อืม
ต้นไม้ก็ หุ่นดีครับ ไม้ป่า แล้วผมสิพาเอาเบิ่ง
ครับ
บริเวณแถวนี้ก็
เดี๋ยวพายามบรรยากาศนะครับพี่น้อง
ล้อมไปเบิ่ง
ไก่อยู่มันสิแปลนแห้งเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ก็สิรกแหน่จักหน่อยครับพื้นก็สิมีตอไม้ตอหยังก็ธรรมดาครับบ่ทันได้เอาออก
มันเตรียมของมันเคลียร์ไก่เคลียร์
ก็เลี้ยงผสมกันกับไก่บ้านครับมันก็เลย
เดี๋ยวกินปัวกินอันนี้
มีการเคลียร์คุยเคลียร์แหน่ธรรมดาครับของไก่
อ๋อ
การไข่ก็ช่วงนี้บ่ค่อยดีปานใดครับมัน ก็
มันก็ลดลงไปเรื่อยเนาะ
อาหาร กับการกินการอยู่ก็บ่ดีปานใดครับนี่ครับไข่
อืม
หม้องอยู่หม้องเขามาย้ายไข่ใหม่ครับ
อืม นี่มันก็มีไข่เดี๋ยวผมสิพาเบิ่ง
นี่ครับ
นี่ครับไก่ต๊อกลักษณะไก่ต๊อกนะครับมันสีไข่อยู่จังซี่นะครับพี่น้อง
ห้างไม้เขาครับตัวนี้ครับ
นี่ โอ้ แต่ละมื้อเราต้องมาเก็บไข่ซุมื้อแม่นบ่
ก็
กิจวัตรประจำวันเรา
รอบก่อนก็คือแต่ชุดก่อนผมเก็บทุกมื้ออยู่แต่ว่าตอนนี้มันก็
นี่นะครับ อืม
โดนๆเทื่อเราเก็บเทื่อคืออาทิตย์ละเทื่อครับเพราะว่า
อืม
ช่วงนี้มันก็คือรอบก่อนมันสิไข่ประมาณมื้อละ7หน่วย8หน่วยจังซี้นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ก็สิมื้อละหน่วยสองหน่วยจังซี้ก็เลยก็สิเอาไว้ซะก่อนจัก
โอ้
3-4มื้อจั่งมาเอาเทื่อหนึ่งจังซี้ครับเอาไปเก็บไว้ซะก่อนนะครับ
อืม
คือมันจะไข่ดกรอบก่อนมันก็สิได้ประมาณมื้อละ8หน่วยผมก็สิเก็บไปไว้ไปใส่
อืม
ในถาดไว้กะว่าให้มันถึง20ผมจั่งเอาใส่ตู้เทื่อหนึ่ง
อืม
แต่ว่าณตอนนี้มันบ่ไข่บ่ค่อยดีคือเก่าผมก็สิ คือผมเก็บไปนี่ผมก็เอาใส่ไปเลยใส่ตู้เลย
ครับ
ว่าเก็บไปให้มันได้เทื่อละ5หน่วย6หน่วยจั่งเอาใส่ว่าแต่รอบก่อนผมรอให้มันถึง20ผมจั่งเอาใส่แต่ช่วงนี้มันก็ไข่บ่ค่อยดีปานใดก็
อืม
เอาใส่เลยนะครับมันก็ ถ้าบ่เอาใส่มันสิบ่ออกง่ายจังซี้นะครับ
ครับ
เพราะลูกค้าก็ รอคิวอยู่ก็มีจังซี้นะครับ
อืม เพราะว่าถามเพื่อเป็นความรู้ไว้นะครับเพื่อผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงนะครับ
ครับ
เราก็ เพื่อเขาอยากเลี้ยงนะครับ มาปรึกษาเพิ่นได้นะครับ
ครับก็ยินดีให้คำแนะนำครับ
ครับผม
ผมก็บ่เก่งหรอกครับเป็นเพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงคือกันนะครับก็อาศัย
อืม
ประสบการณ์จากการ ทดลองเลี้ยงเบิ่งว่ามัน
ครับ
เป็นจั่งใดจั่งซี้ครับ ก็พยายามศึกษาในชีวิตของไก่ต๊อกนะครับว่ามันเป็นจั่งใด
อ๋อ ครับผมไปศึกษาไปเรื่อยนะครับ
แม่นครับ ก็บ่ได้เก่งคือเพิ่นครับแต่ว่าก็
ครับ
ทดลองเบิ่งครับก็พอรู้แหน่นิดหน่อยครับ
อืม
พื้นที่ก็อยู่ในป่าจั่งซี้นะครับ
นี่นะครับแต่ด้านยางเบิ่งพื้นที่อีกนะครับ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวปีหน้าก็สิเพิ่มพ่อแม่พันธุ์อีกอยู่ครับเป็นร้อยพู้นล่ะ
อ๋อ
จั่งสิเพียงพอต่อการความต้องการของลูกค้าเพิ่นนะครับ
ครับเบิ่งสถานที่ครับพี่น้อง ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมย้ำเบิ่งฝั่งนี้นะครับ
ที่มีหนองน้ำ
ครับ นี่นะครับบริเวณนะครับ บริเวณก็กว้างขวาง แน่อยู่ครับ พอได้ให้ไก่แล่นเล่นนะครับ
อยากไล่พุ่นล่ะครับ
อืม นี่นะครับ
หน่อไม้ก็กำลังมาครับใครอยากก็มาเอาครับไปซื้อบ่มีกิน
หน่อไม้กำลังเกิดนะครับนี่ พื้นที่ติดป่าเลยครับนี่เป็นธรรมชาติ
เหมาะกับการเลี้ยงไก่ป่าดีที่สุดครับ
ครับผม นี่นะครับ เป็ดก็มีครับพี่น้อง เป็นบ่อน้ำ เอาครับไปลูกค้าถ้าเขาสั่งไก่นี่เขาสั่งมาทางใดครับผม
แต่อันดับแรกก็คือ
ที่เขาติดต่อมานี่
ทาง YouTube ของผมนะครับมี YouTube มีเฟซมีเพจนะครับ
อ๋อนะครับ
ถ้าเป็น YouTube ก็เป็นไอ้แม็กกี้อีสานนะครับ
ครับ
บัดนี้ถ้าเป็นเพจนี่ก็พิมพ์คำว่า จำหน่ายลูกไก่ต๊อกเดชอุดมอุบลราชธานีนะครับนี่คือเพจของผมนะครับ
ครับผม ครับ
อันส่วนเบอร์โทรก็ 0649705823 ครับ
ครับ
นี่คือเบอร์โทร พี่น้องถ้าสนใจก็ติดต่อทางใดสะดวกทางใดก็ติดต่อเข้ามาครับบ่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็น
ครับ
YouTube แต่ Facebook ผมก็ วิเรศวงศ์คำผาครับ
ครับผู้ใดสนใจก็ลองทักมาเบิ่งนะครับ
ครับยินดีครับยินดีรับสายครับ
ครับ ครับผมผู้ใดอยากเลี้ยงนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับเนาะ
ก็ถือว่าง่ายอยู่ครับเพราะว่าไอ้
เลี้ยงง่าย
ก็ที่ว่าจังซั่นลูกไก่ต๊อกเนี่ยมัน บ่ค่อยเป็นโรคคือไก่ทั่วไปนะครับเพราะว่ามันสิ
มันหาวดี
เลี้ยงแล้วมันสิหาวมันสิซื่นมันสิ ทนโรคกว่ากันนะครับบ่คือไก่บ้านนะครับ
อ๋อ ครับ
ถือว่า โอเคอยู่ครับตามที่เลี้ยงมานะครับ บ่ค่อยตายหรอกครับ
หลักๆตอนเคยส่งไปจังหวัดใดเนี่ยครับ ส่งให้ลูกค้า
ตรงลูกค้าก็จะมี คือหมู่บ้านนี่เนาะคือหมู่บ้านโพนนี่ผมก็ส่งไปไอ้มีนบุรีครับก็จะมีจันทบุรี
ครับ
มีไอ้ ใช่ล่ะ มีชัยภูมิ มีศรีสะเกษก็หลายจังหวัดอยู่ครับก็จำพอได้อยู่ครับมันก็มีอยู่ครับ
อ๋อ ตามที่ส่งให้ลูกค้านี่มานี่เคยตายเคยสูญเสียไปบ่ครับ
แต่ในระหว่างการขนส่ง
การขนส่งนี่
ฮอดมือลูกค้าปลอดภัยดีทุกตัวครับ
คือบ่มีตายบ่มีหยังเนาะ
บ่ทันมีตายครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเอาไป เลี้ยงเพิ่นก็ ทักเข้ามาว่าลูกไก่ก็แข็งแรงดีอยู่ว่าซั่น
ครับ
ก็เป็นสิ่ง
รู้สึกว่าไก่ประเภทนี้มันสิแข็งแรงกว่าเนาะไก่แนวนี้
ออกมาใหม่ก็แข็งแรงนี่ครับผมว่ามาเทียบกับไก่บ้านนี่อุ้ยห่าวดีกว่ากันครับ
แม่นตามที่สังเกตเบิ่ง ครับมันหาวดีนะครับ
ไก่บ้านนี่มันสิโรคมันหลายครับ
ครับ
ไก่แนวนี้มันแข็งแรงผมถือว่าโอเคครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็จังติดต่อเข้ามาครับยินดีให้คำแนะนำครับ
ครับครับ ครับผม เอาเดี๋ยวผมจะถามการจัดส่งนะครับบัดที่นี้ การจัดส่งให้ลูกค้าเราต้อง มีวิธีเฮ็ดจังไดครับ
ก็เริ่มแรกก็คือ ปกติผมสิส่งทุกวันพุธครับ
อ๋อ
ส่ง อาทิตย์ละเทื่อทุกวันพุธ
ครับ
แต่สมมุติว่า วันปกติผมก็จะรับออเดอร์จากลูกค้า
อืม
ผมก็ บอกให้ลูกค้าฟังว่าจัดส่งทุกวันพุธ โอนเงินก็สิโอนวันอังคารนะครับ
ครับ ครับผม
บ่ได้เป็นการเก็บปลายทางนะครับ บัดนี้ การจัดส่งแบบใดสมมุติว่าฮอดมื้อจัดส่ง เพราะว่าส่งไกลรอบปลายก็สิ รอบเช้าสิเอากล่อง ขนาดใหญ่พอสมควรนี่แหละครับต่อลูกไก่จักตัวจักตัวก็สิมาเจาะรูรอบๆนะครับ
ครับ
บาดในกล่องเนี่ยผมก็สิใส่เฟืองเข้าไปนะครับเพื่อที่ให้มันนั่น
ครับผม
เวลาไก่มัน เหยียบกล่องมันจั่งสิบ่มื่นนะครับอีกอย่างมันก็เวลามันขี้มันหยังสิบ่เปียกกล่อง
อ๋อครับ
บาดนี้ เอาจับไก่ลงนะครับก็สิเพิ่ม เอาแตงกวานะครับใส่ให้
อืมใส่แตงให้นำ
มีแตงกวาแม่นครับ เพราะว่าไก่มันไปนำรถนี่มันบ่ได้กินอาหารบ่ได้กินน้ำเราก็ต้องเอาบักแตงใส่ให้เพื่อที่จะคือแตงกวามันจะกินแทนน้ำนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่ว่าใส่หลายก็บ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเปียกลังนะครับ
อืม
มันก็สิแพ็คแพ็คแพ็คก็สิเอาไก่ไปส่งผมก็สิไปรอไก่อยู่ อยู่จุด พอดีเพิ่นนั่นรถตู้เพิ่นก็สิมารับนะครับ
ครับ
การจัดส่งก็จัดส่งทั่วประเทศง่ายๆครับแต่ว่าก็ เราก็เอาแตงกวาเอาผลไม้ใส่เพื่อที่บ่ให้มันหิวนะครับ
อืม
ว่าไก่มันเดินทางไกลมันบ่ได้กินน้ำครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับบ่ยากครับ
แล้วค่าส่งเฮาคิดจั่งใดครับค่าส่งแต่ละกล่องนี่
ก็แต่ละจังหวัดเพิ่นคิดบ่คือกันเพราะว่า
อืม
อย่างเช่นภาคอีสาน ก็
ครับ
400ครับ
ครับผม
ก็สิมีอยู่จังหวัดเลยเพิ่นคิด500เพราะว่ามันไกล
อืม
บัดนี้ถ้าภาคกลางก็500ครับแต่ภาคตะวันออกก็แล้วแต่จังหวัดครับ
อ๋อ
บางจังหวัดก็600อย่างนี้ครับ
ครับ
แต่ภาคใต้ก็800ถึง1,000ประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วแต่จังหวัดเลย
กล่องหนึ่งเฮาบรรจุได้จักตัวเนาะแต่ละกล่อง
กล่องหนึ่งนี่
แล้วขึ้นแต่ละกับตัวมันบ่
บ่เกิน25ครับแต่ละกล่อง
อืม
แล้วแต่ความใหญ่ของไก่
ครับ
แต่ไก่1เดือนก็บ่เกิน15ตัวนะครับก็แล้วแต่กล่องคือกันครับ
อืม อืม
ยกตัวอย่างสมมุติว่ากล่องลังเบียร์นะครับ ลังเหล้าลังเบียร์บ่เกิน10ตัวนะครับ
อืม
ต่อไก่อายุ3สัปดาห์แต่ไก่ใหญ่มันก็สิแออัด
ก็บ่ให้มันแออัดเกินไปเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ความงามก็กำลังพอดีก็ประมาณบ่เกิน10ตัวครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะสอบถามอีกนะครับ อยากให้แนะนำนะครับสำหรับผู้อยากเริ่มเลี้ยงนะครับไก่ต๊อกนี่นะครับต้อง เริ่มต้นจังไดนะครับ
ก็อันดับแรกนะครับ ผมอยากจะบอกให้ฟังจังซี่นะครับ
ครับ
ถ้าผู้ที่อยากเริ่มเลี้ยงอันดับแรกเลยคือทำเลนะครับพื้นที่ทำเลว่า
พื้นที่
เราอยากเอาไปเลี้ยงที่ไสคือ ไก่ต๊อกมันเป็นไก่ที่เสียงดังนะครับเป็นไก่ที่ฮ้องดัง
อืม ครับ
เฮาถ้าผู้มีทำเลอย่างป่ายางจังซี่หรือว่าทุ่งนาบริเวณป่าคือของผมนี่เหมาะเลยครับ
ครับ
แต่ถ้าผู้ที่จะเอาไปเลี้ยงในกลางหมู่บ้านผมบ่แนะนำครับ
ครับ
เพราะว่า มันเป็นไก่เสียงดังบัด
อ๋อ
จะเป็น รบกวนตอนชาวบ้านนะครับ
ครับ
ตี 1 ตี 2ก็ยังฮ้องไก่แนวนี้ครับ ถ้ามันเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์
ไก่มัน มันสิฮ้องเสียงดังแน่เนาะครับเนาะ
แม่นครับมันฮ้องเบิดมื้อนะครับ
แล้ว
บัดนี้
มันบ่คือไก่บ้าน
ถ้ามีพื้นที่ทำเลแล้วก็ อันปัจจัยที่สองคือ เราอยากได้ลูกไก่หรือ พ่อแม่พันธุ์ สมมุติว่าถ้าอยากได้ลูกไก่ ว่าถ้าเอาลูกไก่มาเลี้ยงมันก็สิดีกว่าพ่อแม่พันธุ์เพราะว่าหยัง
อืม
มันก็ได้ชินกับพื้นที่นะครับ
ครับ
ถ้าเราไปซื้อพ่อแม่พันธุ์เข้ามาแต่เรามาเลี้ยงมันก็ต้องได้ขังอยู่ประมาณ3-4 เดือนมันจั่งได้ชินกับพื้นที่นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วการจะเลี้ยงไก่ต๊อกต้องเลี้ยงแต่น้อยๆ
ครับ
จั่งจะคุ้นชินกับพื้นที่นะครับ
ครับผม
ถ้ามาเลี้ยงใหญ่มันก็สิบินนะครับมันสิคือตัวใหญ่มันสิดื้อกว่าตัวน้อยนะครับ
อืม
ก็ ลองศึกษาเบิ่งนะครับ ตัวใด
ครับ
ที่เราอยากจะได้นะครับสิเอาพ่อแม่พันธุ์หรือเอาลูกก็แล้วแต่ความสมัครใจนะครับ
ครับ
บ่ยากนะครับคอยศึกษาไป
สำหรับผู้อยู่ใกล้เคียงนะครับก็แวะมาเบิ่งได้นะครับผม
แวะมาเบิ่งได้ครับยินดีครับ
แวะมา
ไก่ก็บ่หลายดอกครับแต่ก็
เล่นน้ำได้ครับให้
พอให้ความรู้ได้นะครับ
ครับผม ครับ พิกัดก็อยู่บ้านโนนจิกนะครับตำบลนาเจริญนะครับ
ครับ
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับ หมองเพิ่นเลี้ยงไก่นะครับ
ถ้าหาลูกไก่ต้นทุนก็สิบ่แพงตอนไปซื้อรุ่นใหญ่มานะครับ
ครับ
ว่าเราก็สิได้เลี้ยงเป็นหยังจั่งให้เอาลูกน้อยมันเราก็สิได้ศึกษา พฤติกรรมของไก่ต๊อกตั้งแต่น้อยๆนะครับ
อืมครับ
ถ้าเอาตัวใหญ่มาเลยเราก็สิบ่รู้ว่ามันพฤติกรรมตั้งแต่แรก เริ่มแรกมันเป็นจั่งใดนะครับ
แม่นครับ
ต้องเริ่มเลี้ยงแต่น้อยๆครับ
ครับแต่สังเกตพฤติกรรมไปนำเนอกว่ามันเป็นจังไดแน่นะครับ
แม่นครับ ถ้าเอาตัวใหญ่มามันสิดื้อกว่ารุ่นน้อยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาบ่ทันคุ้นชินกับสถานะพื้นที่นะครับ
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
และสำหรับคลิปนี้นะครับผม เสียใบซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ